ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ 35 นะเราจะมาคำนวณกันนิดหน่อยนะครับว่าหน่วยความจำที่เราใช้บนบอร์ดพาย 3 นี้ ทำไมถึงบอกว่ามีหน่วยความจำขนาด1กิกะไบต์ นะครับทำไมถึงมีขนาด1กิกะไบต์นะก็เพราะว่า นะครับใน DDR2 RAM ที่เราใช้เนี่ยมี2 die นะครับ2 die ก็คือเลข2ตัวนี้ นะแต่ละ die นั้นมี ซิลิคอน8ชั้นหรือ8แบงค์ นะครับก็คือเลข8ตัวนี้ นะแต่ละชั้นนะคือประกอบไปด้วย เซลล์ของ array ขนาด32 เมกะเซลล์ นะครับก็คือเลขตัวนี้ นะเมกะก็คือ2ยกกำลัง20นะครับ นะก็คือ2กำลัง20ตัวนี้ นะโดยที่ ใน1เมกะเซลล์นั้นเนี่ย นะครับหรือ1มีข้อมูลขนาด16บิต นะครับ นะสามารถ access ข้อมูลได้16บิต นะครับก็จะเป็น2กำลัง4ตัวนี้ นะเราก็จะได้ว่า2กำลัง1คูณ2กำลัง3ก็คือ8ตัวนี้2กำลัง5ก็คือ32ตัวนี้เมกะก็คือ2กำลัง20 16ก็คือ2กำลัง4คูณกันแล้วได้2ยกกำลัง33นะครับ2ยกกำลัง33ก็คือ2กำลัง3คูณ2กำลัง30นะครับคำนวณออกมาแล้วก็คือ8กิกะบิต นะครับ8กิกะบิตหารด้วย8อีกทีหนึ่งก็เหลือ เท่ากับ1กิกะไบต์ นะนี่ก็คือวิธีการ คำนวณง่ายๆนะครับของ หน่วยความจำว่าความจุ นะครับหรือ capacity นะคำนวณอย่างไรนะครับ โดยที่ แบงค์ที่0ถึงแบงค์ที่7ก็คือแผ่นที่เรียงกัน8ชั้นเนี่ย แต่ละแบงค์ก็จะใช้เลขวงจร decoder เดียวกันทั้งในแนวนอนและในแนวตั้ง นะครับก็ ตัวความถี่นะครับหรือความถี่ clock ของ DDR2 ตัวนี้ถ้าเรายังจำได้ในบทที่3ก็คือเท่าไหร่ครับ400เมกะเฮิรตซ์ นะ400เมกะเฮิรตซ์ซึ่งถือว่าทำไมครับ ต่ำมากต่ำมากๆนะเมื่อเทียบกับ ความถี่ในปัจจุบันก็คือ นะ 3,400 เมกะเฮิรตซ์แล้ว นะครับนะ 3,400 เมกะเฮิรตซ์แล้วสำหรับหรือ 3,200 หรือบางชิปก็ 4,000 เมกะเฮิรตซ์ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นชิปที่เราใช้เนี่ยอาจจะเก่าไปนิดนึง แต่ก็ยังพอใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับ โอเค